บอลออกข้างไปดูดิว่ารุ่นรุ่นสิบปี วัดสนามทำยังไงเจ้าหนู เจ้าหนูส่งใกล้ๆให้โกเทน ส่งเสร็จเจ้าปื้มดึงเจอเจ้าเหนือแหมดูสิเจ้าเหนือกระชากแหมเอาเลยยังติดเจ้าเหนือเจ้าเหนือเข้าขวายังคุมยิงอยู่บอลยังชนกันอยู่ เจ้าปื้มนี่เจ้าปื้มกระชากไปเจ้าไตตันจะให้ผ่านไหมไม่ให้เร็วมากแหม ชินคว้างยาวให้เจ้าเตชินเตชินให้เจ้าเหนือเจ้าเหนือเสร็จโกเทนไหมเสร็จไตตัน เจ้าปื้มส่งให้โกเทนโกเทนทำชิงให้เจ้าหนูเจ้าหนูไปทางซ้ายเจ้าหนูติ๊บแม่ ลูกเลยเจ้าเหนือส่งให้เจ้านัทเจ้านัทแปรให้ใครให้เจ้าหนูเจ้าหนูไขว้หนึ่งรอบโกเทนล็อกหลบเสร็จเจ้านัทเจ้านัทกระชากอีซ้ายพาบอลผ่านไปแล้วเสร็จเจ้าปื้มไหมเจ้าเนมกองหลังนี่ระวังเมตรเดี๋ยวก่อน อ่าถอยไปอีกเจ้าปื้มถอย เจ้าเหนือเตะยัดไปหน้าตู้โอ้ยเจ้าปื้มมันใจเจ้าเนมเตะหัวซะเลยเจ้าเนมก็บอกว่ากูทำอะไรให้มันเตะหัว เอาละครับ เจ้าเตเจ้าเตโอ้โห ลูกนี้บอกแล้วห้ามสไลด์เล่นอ่าถ้ารับสไลด์เล่นจะฟาวล์นะตะกี้หนึ่งจุดตรงนั้นอีกหนึ่งจุดนะอย่าสไลด์เล่นมันอันตรายฟังเสียงนกหวีดฟังเสียงนกหวีด ไตตันยิงยาวปุ้งเจ้าเนมมาไตตันไตตันส่งให้เจ้านัทเจ้านัทเอาบอลเล่นไม่ได้เจ้าปื้มใจเย็นๆเล่นไม่ถูกเล่นไม่ถูกอ่ะโกเทนโกเทนเข้าซ้ายโกเทนลงแล้วเข้าซ้ายโกเทนยิง ลูกนี้เจ้ากันได้บอลเจ้ากันได้บอลส่งให้ไตตันไตตันเบิ้ลยาว ติดติดโกเทนอีกแล้วโกเทนล็อกลงให้เจ้าหนูเจ้าหนูคืนหลังให้เจ้าเนมเจ้าเนมทำไงจะมงอีกไหมไม่มงนี่หลอกด้วยนะมองทางนี้ไปส่งทางนู้นแหมเจ้าเนมนี่ร้ายจริงๆเอาแล้วส่งออโต้ลงไป ไตตันส่งให้มาเจ้ากันเจ้ากันทันไม่ทันลูกนี้ทันออโต้เบียดไว้ออโต้เบียดไม่ทันแหมลูกนี้ออกไป ยาวโด่งเสร็จเจ้าเหนือเสร็จโกเทนโกเทนเอาบอลให้เจ้าปื้มเจ้าปื้มดึงลงแหม หลังจากไปผ่าตัดไส้ติ่งเออก็ลงมาวิ่งเล่นเหมือนเดิม ไส้ติ่งมันไม่รักดีตัดทิ้งไปเลย ส่งให้เจ้าหนูเจ้าหนูนี่เรียนมั่งเล่นมั่งโดนมั่งโดนครูเจตีประจำเอาแล้วเสร็จเจ้ากันเจ้ากันหมูกระทะเสร็จออโต้ออโต้ไม่ผ่านไม่ให้ผ่านก็เจ้ากันนี่เบียดได้ ส่งให้ออโต้ ออโต้ส่งให้ผู้สาวโต้ไตตันส่งไป ติดเจ้านี่ดูเจ้าปื้มทักษะแก วันไหนไม่ซ้อมบอลแกจะร้องไห้วันไหนแม่มารับเร็วแกก็จะทำงอนแม่เจ้าปื้ม ลูกนี้เปิดมาหน้าตู้ออโต้สกัดทิ้งได้แม่ เจ้ากันกับออโต้เบียดกันอยู่ แต่เขาเรียมดึงเรียมกันอยู่ไม่เตะทันที เตะยาวมา ทางด้านข้าง อ่าออโต้เตะซ้ายโอ้ยลูกนี้เจ้าเหนือบอกลูกบอลมันเล็กไปเตะไม่เอาลูกใหญ่กว่านี้ เจ้าหนูเจ้าหนูฉวยโอกาสให้เจ้าปื้มเจ้าปื้มได้บอลอยู่อ่านิ่งๆไม่ต้องรีบเจ้าหนูคู่หูเสร็จเจ้านัดไหมเจ้านัดแย่งได้ไหมเจ้าเหนือเต้นสเต็ปอะไรนี่เสร็จโกเทนไอตันคอบอลได้ไหมเตะออกดีกว่าแหม ลูกนี้เจ้าปื้มอาศัยเล่นกับโกเทนโกเทนยิงอีกแล้วลูกนี้แม่โดนมาซะอย่างนั้น เอาแล้วครับ กันให้เจ้าเหนือ ออโต้ออโต้ทันกูเตะออกไป วัดสนามได้เตะมุม ยังมีเวลาอยู่สองประตูถือว่าไม่ห่างอยู่ที่ว่าใครจะทำประตูที่สามได้ ระหว่างวัดลุ่มกับวัดอ่าลูกนี้ เคยวิ่งแต่สนามหญ้ามาเจอสนามปูนบางทีจังหวะไม่ได้ อ้าวเจ้านี้มันทองอ่าดูผลประโยชน์เองด้วยอ้าววัดสนาม ได้หรือเปล่าเตมุม แฉลบออก เจ้ากันนี่ฉันเตะเองดูหุ่นดูหุ่นซะก่อนหุ่นขนาดนี้มีระหว่างนิวตันกับไททัน แหมลูกนี้เอาบอลมาไปเอาบอล อ่าโอเคเก็บบอลมายังมีเวลาอยู่ อ่าให้ประตูกลับมาก่อนอ่าเพื่อนกันช่วยกัน อ่า เจ้าปื้มเจ้าปื้มเล่นสั้นๆให้โกเทนโกเทนยิงไปใหม่เล่นเร็วเลยอาศัยช่วงช่วงเผลอ อ่าบอกแล้ว เจ้าปื้มเส้นสั้นๆเจ้าปื้มยังครองบอลอยู่เตะ นิวตันเตะออกไป อ่าถอยห้าเมตรถอยห้าเมตร อ่าตรงนี้มา ประตูควางยาวให้เจ้ากันเจ้ากัน เสร็จเจ้าหนูไหมเจ้าหนูส่งให้เจ้าเนมเจ้าเนมสเต็ปลบโอ้โห เจ้านัดเจ้าตี เจ้า ตีเสร็จเจ้าเบิ้ม อ่า อ๋อประตูชื่อกัปตัน ตอนซ้อมอยู่มีตีมีทีอะไรก็ไม่รู้นอน มาแล้วเจ้านัทเจ้านัทกับเจ้ากันเจ้ากันส่งให้เจ้านัทเจ้านัทล็อกลงแม่กางเกงมันมาหยุดเจอเจ้าโกเทนโกเทนสกัดออกบอลออกไม่ออก อ่าปล่อยบอลออกให้ เล่นใกล้ๆให้โกเทนโกเทน เอาส่งเจ้าไบลงไปแล้วอ่าเจ้าไบนี่ตัวทำเกมนะครับทำเกม ไปข้างหน้าแล้วทำเกม เอาแล้ว เตะ นิวตันเตะติดโอ้โห เจ้านัท ตันโอ้โห เจ้าเบาวิวโอ้โหดูการ speed การเปิดไปแล้ว อ่า ล็อกมาเจ้าเนมเจ้าเนมงัดโด่งจากไหมยัดไปหน้าเจ้านัทเอา เห็นไหมแหม ความพยายามสำเร็จครับ เจ้านัทเสกโลโซลงไปแล้ววัดลุ่มส่งเสกโลโซไป เจ้าเนมเจ้าเนมส่งให้เจ้าเสกเจ้าเสกส่งให้เจ้านู เจ้านูคืนบอลลงผ่านเจ้ากันไปแล้วเจ้านูส่งให้เจ้าปื้ม ผ่านเจ้านิวตันไหมประตูรับได้ วางยาวไปให้เจ้าเหนือล็อกแก้เกมมาแล้วเสร็จเจ้ามูเตะออกไปดีกว่าอ่า วัดสนามได้ พร้อมแล้วเล่นครับ เตะไปให้เจ้ากันเจ้ากันบอกโอ้โหลูกนี้ส่งกุญแจมาให้ฉันด้วยฉันวิ่งไม่ไหว อ่าถ้ามีจักรยานเนี่ยปั่นทัน เอาละครับวัดลุ่มวัดลุ่มพร้อมเล่นเร็วเลยอาศัยทีเผลอเจ้าปื้มยิงไว้นี่เจ้านัทอีกทีนึงดูการกระชากโอ้โหแต่ก็เร็วมากเสร็จเจ้าเนมเจ้าเนมรู้บอลได้ เจ้าเนมไปไปบอลยังไม่ออก เจ้ากันเจ้ากัน เจ้ากันเสร็จเจ้าหนุ่มเสกโลโซ
ไม่เนี่ยยัง
เสกโลโซ
โอเทนลงไปใหม่ใช่ไหมพี่เอา
ทำยังไงร้องเพลงจะเล่นกีตาร์เสร็จเจ้าปื้ม
เอา แทนเสก
เจ้าปื้มลักลบเจ้าปื้มบอกจะลงสี่คนเอาแล้วส่งให้เจ้าเสก
เอาเพิ่ม เอาเพิ่มมาเล่นหลัง เพิ่มเล่นหลังใช่
เจ้าเสกแม่
เอาเพิ่มมาเล่นหลังไอ้
เจ้าเสกนี่ใส่เสื้อมีแขนไม่ถนัดนะครับตอนซ้อมจะใส่เสื้อแขนกุดมาทุกวัน
เนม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  ไปเล่นหน้าเพิ่มเล่นหลัง บอกเพิ่มเล่นหลังเพิ่มลงมาเล่นหลัง
ถนัดกว่าเอาเอาเอาใครเสียบแหมสเต็ปหลอกครับฟางยาวให้เจ้านะเอานิวตันลงมาแล้วนิวตันลงมาไททัน
ลงมาเล่นหลัง เด็ก เพิ่มลงมาเล่นหลังเลย
เจ้าเหนือ นี่เจอนิวตันสกัดออกมีนิวตันกับไททันเท่านั้น
เดี๋ยวรอเปลี่ยนเสกออกนะ
เจ้าเหนือเจ้านั้น ยังมีเวลา อ่ายังมีเวลา เล่นแล้วโกเทนเล่นใกล้ๆยิงเสร็จเจ้าเอิร์ธอ่าเจ้าเอิร์ธขว้างยาวให้เจ้านัดเจ้านัดเอาบอลลงจับบอลลงไม่อยู่ เจ้าโกเทนโอ้ย
บอกบอกบอก
ยังได้อยู่วัดลุ่มยังได้อยู่
บอกมนูลงมาเล่นต่ำได้แล้ว
วัดสนาม
บอกมานูมาเล่นต่ำคู่เลย
จะทำยังไง
อีกสองนาทีเอง
เจ้าเสกเจ้าเสก ใจจะว่างยาว เจ้านัดเอาบอลลงเอาบอลลงพาบอลไปได้ไหมเออตรงนี้ ยัง ไปต่อเจ้านัดไปต่อเจ้านัดไปต่อเอาแล้วเจ้าเหนือเจ้าเหนือโอ้โห ลูกนี้ไม่ผ่าน เร็วสามสิบวิ นิวตัน หวด หวด โกเทสเกมจริงๆจะได้ประตูที่สามเลยหรือไม่หรือว่าจะเสมอ เอาแล้วสุดท้ายได้โต้สุดท้ายได้โต้สุดท้ายพาบอลไปแล้ว บอลให้ใครให้เจ้าเหนือเจ้าเหนือ เจ้าเหนือเตะให้เอาไปบอลคุกคิกบอลยังไม่ไปไหนนี่ นี่เอาแล้วได้โต้บุกครั้งสุดท้ายทำยังไง ยัดไม่ยัดยัดไปหน้าประตู ยังได้อีกหนึ่งที
หมดแล้วหมดเวลาแล้ว
สิบวิสุดท้ายแล้ว สิบวิสุดท้ายแล้วเจ้าเหนือ เจ้าเหนือยัดไปอีกเอาแฮนด์บอล อ่าลูกนี้โอเคผ่าน อ่าแล้วจบการแข่งขันครับจบการแข่งขันอ่ะยืนเข้าแถวแหมลูกนี้ อ่า เอาหนึ่ง หนึ่งสองสามอ่าทำความเคารพ อ่าจับมือแล้วไปไหว้โค้ชอ่า สกอร์เดิมอีกแล้วแหม แหมสองหนึ่งแหม แก้ไม่ได้ ตรงนี้ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า อ่ายืนเข้าแถวสั่ง สั่งกะเพราหนึ่งจานอ่าไม่ใช่ ต่อไปสิบสองปี บางขนุนวัดลั่ว